They're not your friends. Try to
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากำลังมาไหว้พระที่พระธาตุทันใจที่เชียงใหม่นะคะ ทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่ ก็วันนี้กำลังไหว้พระอยู่ แม่กำลังถ่ายรูปอยู่ตรงนั้น
pretend that they're not your friends. Come to
ตอนนี้เราทำบุญเสร็จแล้วนะคะ แม่ แม่
ค่ะ วันนี้มาทำบุญค่ะ
บุญแล้วบายบายเออ
And all I wanna do is wake up next to you.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสนะคะ ก็น่าจะมาซื้อของแต่งตัวเพราะว่าช่วงนี้เห่อของแต่งตัว
I make amends, but you're trying to.
นะคะแม่เราได้รองเท้าไป แต่เราไม่ได้
พ่อก็ได้
เราไม่ได้คนเดียว
Command what we
หน้าต่อตานะคะ แม่โชว์หน่อย
อะไรคืออะไร
ดู
ค่ะ
แต่เราไม่ได้อะทุกคนไม่เป็นไร
ค่ะ
เยาะเย้ยเหรอ ทุกคนคือสวรรค์มาก ตัวนี้คือน่ารักมากทุกคน อันนี้ก็น่ารักอะที่สุดเราก็เจอเราก็เจอซาริโอแล้ว คือปอตามหากล่องอันเนี้ยแบบนานมากใช่ป่ะแต่น้องอะไม่มีไมเมเว้ยปอเคยเลยคิดว่าปอจะซื้อเป็นชินนามอนไปนะคะ อืม ประมาณนั้น คนคะ ตอนนี้เราได้มาสองอัน นี่ เราได้สองอันนี้
Not your friend.
They'll come.
ไปสู่ที่นี่คือแบบไม่ไม่มีอันนี้เลย ไม่มีแบบไมเมของปอเลย อันนี้ก็น่ารักอีกแล้วมีแต่ของน่ารัก น้องน่ารักจังคนมันสวยมากแล้วมันก็มีที่ให้ถ่ายรูป เราจะพาแม่ไปดี ไปดีไหม สวยอ่ะ ดูดิ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งคือปอยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่ว่าปอซื้อข้าวมาแล้วนะ คือซื้อข้าวแต่เมื่อเช้าแล้วตอนที่ไปแวะเซเว่นว่าจะแบบซื้อกระปุกที่แบบฮิตกันในใน TikTok ที่ต้องมีอะกระปุกเจ้าหญิงอะทุกคนแต่มันไม่มีเว้ยเขาบอกว่ามันหายากมากๆอะใช่แต่ปอต้องหาให้ได้
อ้าวไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่เห็นพ่อ
นั่นแหละ ก็อาจจะไม่ใช่ชั้นนี้ไงคะแม่
ก็ชั้นสองไง
ในชั้นสามมันกะ
One hour later.
นี่เราจะมากินข้าวกันหิวข้าวมากตอนนี้จะบ่ายสองแล้วนะคะทุกคน
Ask you how it is.
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แม่กำปองนะคะ คืออากาศดีมาก คือแบบข้างๆคือน้ำตก
Why are you being cruel when we could have?
คือตอนแรกอะเราอะไปม่อนแจ่มมันเรียบร้อยนะทุกคน คือไปทุกม่อนแบบแบบอ้อมแบบอ้อมม่อนแจ่มหมดเลยคือแบบแม่เราไม่ได้จองห้องพักไว้จะแบบไปอับดาบหน้าไงทุกคน ไม่มีห้องที่แบบพอใจอะไรแบบเนี้ย ก็เลยตัดสินใจมาแม่กำปองไปที่จริงอะแม่กำปองอะโอปอจะมาวันพรุ่งนี้ แต่ว่าตัดสินใจมาวันนี้
The drive-through, order my
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ย้ายห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าห้องนั้นมันน้ำรั่วนะคะ เราก็เลยมาได้ห้องก็คือมากันสามคนนะคะ แต่ว่ามีหนึ่งสองแล้วก็เตียงสองชั้นอีก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วนะคะบ๊ายบาย จะบอกว่าอากาศหนาวมาก
Let's stay up all night. Let's
The next day.
ค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะคะ คือแบบอากาศแบบดีมากแบบ หนาวเลยแหละทุกคน เราอยู่แม่กำปองนะคะ
นั่นแหละ คืออะไร
เหนื่อยมาก แม่เราตื่นเต้นเดือยคืออะไร
บักเดือยคือสมัยแม่เป็น มีงานกีฬาเขาจะต้มมะเกลือไปขาย
เหนื่อยมาก
มัดละสองบาท
เหนื่อยมากค่ะทุกคน ขึ้นแบบทางขึ้นแบบเหนื่อยมากแต่สวยมากบรรยากาศดีมาก เยี่ยม เราเดินขึ้นไม่ไหวนะคะเราก็เลย นั่งรถเอาเพราะว่าเดินขึ้นไม่ไหวจริงมันเหนื่อยมาก เดี๋ยวตอนนี้เรามาสั่งเครื่องดื่มกินกันนะคะใช่ตอนนี้เราอยู่อยู่ร้านกาแฟของแม่กำปองนะคะทุกคนก็คือข้างวิวอะที่มันเป็นแบบระเบียงอย่างเงี้ยคือคนนั่งเต็มเลยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายวิวให้ดูนะคะทุกคนตอนนี้เห็นหน้าปอไปก่อนนะนี่ค่ะเราจะมาสั่ง นี่นะคะเราก็กินไดฟูกุแล้วก็ ดูบรรยากาศคือแบบดีมากแล้วนี่คือไดฟูกุของเราเราได้นั่งตรงระเบียงแล้วนะคะ
Home now. It's a long trip far away. Don't wanna say bye bye. All I wanna do is stay with you.
บอกว่าไดฟุกุอร่อยมากเดี๋ยวเราจะไปซื้ออีกอันนึงนะคะเพราะว่าไดฟุกุอร่อยมากทุกคนเราจะไปซื้อกันไป
Need, yeah, filling all the right gaps. Picture on my nightstand. I got you, I got you.
ค่ะอีกก้อนหนึ่งสีชมพูเรากินเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะเพราะเรากินชาเขียวไปแล้วพ่อบอกว่าอย่าเอาซ้ำนะคะก็เลยไม่เอาซ้ำเนาะ
Nothing feels the same unless I'm with you. I like to book you in my baby, dance around and
นี่เรากินเสร็จแล้วนะคะไดฟุกุนี่อร่อยมาก แบบไดฟุกุที่นี่คือเยี่ยมคือขามาใช่ไหมนั่งรถขึ้นมาแต่ขากลับแม่บอกว่าให้เดินลงไปชมวิว เยี่ยมไปเลย คือเมื่อกี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหมทุกคนตรงนั้น นี่เห็นไหมระเบียงแม่กำปองแล้ว นี่นะคะเราก็มากินไอติม ย้อนยุคนะคะ คือไอติมนี่พอแต่ว่าอร่อยมากนะทุกคน ใช่เรากินเป็นชาเขียวนะคะ
ส่องกระจกมาว่า
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave
เราจะไปร้านกาแฟนะคะ มาร้านที่สองแล้ว ไปค่ะทุกคน
me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาที่สะพานแขวนแล้วนะคะ ถ้ามาแม่กำปองเราอยากขึ้นสะพานแขวนก็คือต้องมาคาเฟ่ของเขาก่อนนะคะ แล้วเขาจะให้ขึ้น สะพานแขวนอันนี้นะคะ นี่นะคะคือสูงมาก ทุกคนนี่นะคะยาวมาก เราดูข้างล่าง ทุกคนมันแบบ มันมันแบบ มันเหมือนแบบมัน มันงงเง่งแบบ มันก็ไม่น่ากลัวเลยขนาดนั้น แต่ว่าแบบ โอ๊ยแบบเออมันก็ มันก็น่ากลัวอยู่แหละทุกคน
You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good, then
นี้นะคะเราออกจากสะพานไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปอจะเดินกลับรถแล้ว คือรถปอแบบอยู่ข้างล่างเลย
Everything was good, then you would feel alive.
Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.